โอเค วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์ที่พบเจอ จริง ๆ ไปกันเยอะ แต่เจอกันแค่สองคน <laughs> เป็นอะไรนะ ผู้โชคดี
ผู้โชคดี
เปิดฟังก่อนนอนอะไรอย่างนี้
บังเอิญมาก
ยาวๆกันเลย ก็คือว่าแนนอะไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งเป็นเขาลูกหนึ่งในสงขลา ทีเนี้ยเราก็ไปกันตอนนั้นอะเป็นวันปล่อยเปรตปล่อยเปรตของภาคใต้เลยอันนี้ก็เป็นฝ่ายกระทรวงเวทมนต์เป็นกระทรวงเวทมนต์ก็แจกเหรียญครุฑอะไรกันเรียบร้อยขึ้นไปก็เอาน้ำดงน้ำแดงไปไหว้ไหว้ตลอดทางเลยเพราะว่าเขาลูกนั้นก็คือ น่ากลัวมาก เสร็จทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไปมีรถล้มบ้างอะไรบ้างเลยอันนี้จะไม่พูดถึงเพราะว่าเขาลูกนั้นก็คือโหดจริง เสร็จว่าขึ้นไปปุ๊บ เราเนี่ยก็หลับไปเลยไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเหนื่อยมากฉันเจออะไรบ้าง
ก็ในคือวันนั้นอ่ะพี่แนนหลับใช่ไหม
อ่า
แล้วตอนนั้นก็คือแชมป์อะนอนไม่หลับแชมป์ก็นั่งกับพี่คนอื่นๆก็นั่งกันปกติเพราะว่านอนไม่หลับ
อ่า อ่า อ่า
ช่วงประมาณตี 3ปุ๊บอ่ะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรืออะไรนะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเนี่ย
อืม
มันเหมือนมีคนเอาไม้หรือว่าเอาค้อนเนี่ยไปตีเหล็ก
อ่าไปตี
ดังเป้ง ช่วงตี 3คือเป้ง
อ่า อ่า
แล้วมันจะมีเป็นระยะเป้ง
อ่า
เป้งแต่ช่วงตี 4นั้นไอ้นี้คือหนักสุดเลยเป้ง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 
อ่า เหมือนเร่งจังหวะ
เหมือนเร่งจังหวะ
อ่า
แล้ว เริ่มเงียบเนี่ยช่วงตี 5แล้วหลังจากตี
อืม
5ผมก็หลับไปปกติแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าไม่มีอะไรแต่นั่นคือสิ่งที่เจอช่วงตี
อ่า
3กับตี 4
อ่านี่คือสิ่งที่แชมป์เจอนะคะส่วนแนนอ่ะ
ใช่
ตอนขึ้นไปข้างบนอ่ะลูกชายตอนนั้นประมาณ7 ขวบได้ ประมาณ7 ขวบได้น้องขึ้นไปน้องบอกว่าแม่คุณยายแกนนี่ไปไหนแล้วนี่คุณยายแกนนี่เป็นอย่างนี้
อืม
นี่คุณยายแกนนี่เป็นอย่างนี้
โอ้
ใช่ <laughs> คุณยายแคนนี่เป็นอย่างนี้
โหน่ากลัว
แล้วก็ พอตอนเช้าอ่ะฟ้าสว่างแล้วเรามาเห็นอ่ะ นี่คือรูปปั้นทวดด้านบนนะคะเป็นอย่างนี้แนนคิดว่าน้องน่าจะเห็นอะไรประมาณนี้แหละก็เลยบอกว่าเป็นคุณยายแกนนี่เพราะว่าเด็กเนาะเด็กไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ก็อุ้ยแม่คุณยายแกนนี่ไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่ลูกชายเห็นส่วนแนนก็มีคลิปใน YouTube นะแต่ว่าแนนอ่ะ ก้มหน้าถ่ายตลอดเลยเพราะว่าไม่กล้ามองทางเพราะว่ากลัวจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่านี่เป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว
อืม
เสร็จทีนี้ โอเคเรื่องราวผ่านไปจนถึงเช้ารุ่งเช้าตอนประมาณสัก7 โมงก็จะเป็นหมอกลงเลยนะใช่ไหมเนาะ
เป็นหมอกลง
feel เบตงอ่ะถ้าใครเคยติดตามที่เราไปเที่ยวเบตง
บรรยากาศเช้าๆนะมีหมอกลง
ใช่เป็นหมอกลงมาเสร็จทีนี้มันก็อึมครึมอยู่ทีนี้ก็ไอแฟนแนนมันก็เดินไปก่อนแล้วไอแชมป์มันเดินตามหลังแนนมาใช่ไหม
ฉันทักพี่
แล้วแนนก็ ทีนี้แนนก็แบบเอ้ยแชมป์เดี๋ยวพี่ลงไปรีวิว ถ้ำหน่อยเราก็ถือมือถือลงไปเลยถือมือถืออย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สักพักมีลมมาปะทะปึ้งอันนี้ก็แบบถอยหลังแล้วแบบ
เหมือนลมผลักอะเหรอ
โอค่ะ เหมือนโดนผลักกระเด็นเลยนะไม่ใช่เบาเลยนะลมแรงด้วยนะเหมือนลมพายุอ่ะ เสร็จแต่ว่าข้างๆก็ไม่ได้มีลมเลยเราก็อ๋อโอเคค่ะเนนไม่เข้าไปแล้วค่ะไม่เป็นไร เนนไม่ถ่ายแล้วค่ะแล้วไอ้นี่ก็ถามว่าไงนะ พี่
พี่แล้วหลงไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าแล้วเขา
แล้วพี่ก็บอกประมาณแบบว่าเออเดี๋ยวไว้วันอื่นดีกว่าซึ่งตอนนั้นพี่ยังไม่ได้พูดความจริงว่าพี่เจออะไร
วันอื่น ตอนนั้นไม่กล้าพูดเพราะว่าให้มันลงไปก่อนแล้วค่อยพูดพอลงไปก็เล่าให้แชมป์ฟังแชมป์ก็แบบทุกคนก็
อ่า
ก็ไม่ได้อะไรก็มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไงเข้าใจไหม
อืม อ่า แล้วเรื่องนี้เนี่ยวันนั้นนั้นไม่รู้สึกแปลกใจนะแต่มาแปลกใจอีกทีตอนมาครั้งที่สองไอ้นี่คือตกใจแบบสุดแบบ
อ่า อันเนี้ยครั้งที่สองนี่แหละความบังเอิญมันอยู่ตรงครั้งที่สองเนี่ยทุกคนความ
สุด
ว่า
พีค คือ
ทำไมอ่ะ
มันผ่านมา2 ปีใช่ไหม
ๆ2 ปี
2 ปีทีเนี้ยน้องอ่ะน้องที่ดูแลเขาลูกนี้อยู่อ่ะทักมาพี่ครับมันจะมีพิธีบวงสรวงจะมีพราหมณ์อะไรเงี้ยพี่ช่วยมาแบบว่ารีวิวให้ผมหน่อยเพราะว่าผมเห็นคลิปพี่ใน YouTube ผมก็อยากให้พี่มารีวิววิธีเปิดไอเราก็ไปกันเลย ทางก็แบบว่าโอ้ย
แต่ว่ารอบนี้เราไปคนละทางกับที่ไปรอบแรก
มันเป็นคนละทางกันอันนี้มันเป็นทางบันไดเราก็ไม่เคยมาเพราะตอนแรกเรามาทางมอไซค์เนาะ
อืม อืม อ่า
ทางมอไซค์เสร็จปุ๊บขึ้นไป แล้วเราก็อุ๊ย มันมีบันไดด้วยเหรอวะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรพอขึ้นไปปุ๊บอีนี่ขึ้นไปก่อน
อ่า ขึ้นไปก่อนแล้ว
เพราะว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำ
อ่าแต่ว่าพอขึ้นไปตรงนั้น ตกงงเพราะจุดที่เราเดินขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ยกับสิ่งที่เรามารอบก่อนนั้นนั่นแหละคือ
งง งง อ่า มันคนละที่กัน
มันคนละที่กันเพราะว่า
อ่า
วันนั้นน่ะไอทางที่ว่าเราเดินที่ผมเดินขึ้นไปเนี่ยทางบันไดเนี่ยแล้วพอถึงปุ๊บแล้วพอเราหันกลับเข้าทางบันไดกับที่เราไปวันนั้นนั้นไอทางตรงนั้นแหละครับคือทางที่ผมเห็นถ้ำคือทางเดินถ้ำ
อ่า อ่า คือพูดง่ายๆก็อันนี้ป่ะคือแชมป์อ่ะมันอยู่ทางห้องน้ำใช่ไหมแล้วพี่แล้วแนนก็ขึ้นมาปุ๊บไอแชมป์มันอยู่นี้แชมป์นี่แนนเดินเข้ามาหากันเกาหัวกันมาทั้งคู่แชมป์แล้วแชมป์มันคือภาพที่แนนเห็นคือแชมป์เดินเกาหัวแบบนี้พี่
อืม อ่า
ทำไมอ่ะ
แนนคืองงไงเรางงไง
อืม
คือสถานที่ที่เราเห็น
รอบแรกกับรอบที่สอง
2 ปีให้หลังอ่ะคนละแบบกัน
อืม คนละแบบใช่
งงมากพี่แนนถ้ำหายไปไหน แล้วแนนอ่ะแชมป์ถ้ำหายไปไหน
อ่า
คือทุกคนรู้ไหมว่าถ้าวันนั้นถ้าแนนเดินลงไปรีวิวอ่ะแนนตกเหวตายตรงที่แนนกับแชมป์เห็นว่าเป็นถ้ำอ่ะมันเป็นเหวทุกคน
โอ้ย
ที่เขา <laughs> ใช่
ไอ้เหี้ย
ที่เขาผลักแนนออกอ่ะเพราะว่าไม่อยากให้แนนลงเหวอาจจะเป็นทวดด้วยขอบคุณนะคะวันนั้น
อะไรกันครับเนี่ย
อ่า
ที่แบบว่า อาจจะเป็นใครก็ตามที่แบบคุ้มครองอยู่ตรงนั้นที่
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ส่วนเรื่องเสียง
แต่ว่า
วันนั้นก็ได้ข้อสรุปว่า
เป็นราวบันได
เป็นราวบันไดเพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินมันมาจากทางขึ้นบันไดตรงนั้นแหละและที่ผมเห็นแล้วอ๋อมันมีราวเหล็กก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเสียงนั่นแหละแล้วคำถามก็คือว่าตีสามตีสี่เนี่ยใครจะไปเคาะเหล็กเอาตรงนั้น
ใช่ใช่ตรงนั้นแต่ก็มีคนตัดยางอยู่
มันแปลกมาก อ่าใช่
ตัดยางพาราแต่ไม่คิดว่า
ใช่
มันจะมีใครมันพี่เลนเคาะไว้แล้วมันมืดมากเลยนะ
แต่ทุกวันนี้ที่สงสัยอยู่ว่าแล้ววันนั้นถ้ำที่เห็นที่ผมเห็นวันนั้นมันคืออะไร
อ่า สถานที่อย่างนี้มีถ้ำทุกคนแต่มันไม่ได้อยู่ข้างๆตรงนั้นมันอยู่ลงไปอีกมันต้องลงบันไดไปอีกมันไม่ได้
อ่า ไม่ไม่ไม่
มันอยู่อีกที่หนึ่งเหรอมันอยู่
อยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่
อีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่
จังหวะที่ว่าแชมป์อะถึงบันไดปุ๊บมันไอจุดที่แชมป์ยืนสงสัยว่าถ้ำหายไปไหนนั้นแชมป์ถามคนบนนั้นเขาบอกว่าอยู่ด้านใต้ที่แชมป์กำลังยืนอยู่
อ่า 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 ไม่แต่วันนั้นมันอยู่ด้านบนมันเห็นชัดเลย
วันนั้นที่เห็นก็คือมันอยู่เนี่ย มันเป็นทางอย่างนี้
วันนั้น
อ่า
มันนี่คือทางมันจะเป็นทางตัววายทางเก่าที่ออกมาคือทางนี้
มัน
แต่ว่าทางที่สองก็คือทางนี้นี่คือทางบันได
อ่า อ่า
ไอ้รอบแรกอ่ะเรากางเต็นท์ตรงนี้
อ่า
แล้วจังหวะที่จะเดินเนี่ยไอ้เราแชมป์เห็นถ้ำจากตรงนี้เห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นทางเดินเข้าถ้ำ
อ่า อ่านึกออกนึกออก
เห็นเป็นร่องถ้ำ
อืม
อ่า
เล็กๆที่เดินเข้าไปแล้ววันนั้น
อืม
มันเป็นถ้ำเลย
ไม่เห็นบันไดไม่เห็นบันไดเลย
อ่าไม่เห็นบันไดเลย
มันคือเหวอ่ะ
ที่เห็นคือมันเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นแบบต้นไม้คุมอยู่มันซึ่งเรามองไม่เห็น
ไม่มันเป็นถ้ำเลยที่พี่เห็นนะมันเป็น
แต่เห็นทางเดินเข้าถ้ำแต่จังหวะทางเดินมันเห็นเป็นทางเดินอ่ะแล้ว
อ่า ไม่ของพี่เป็นถ้ำเลย
เป็นปากถ้ำเหรอ
ได้
ฉันเห็นเป็นทางเดิน
เป็นเข้าแล้วก็เป็นถ้ำอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ออกมาไม่ได้เป็นเหมือนที่เห็นในปัจจุบันตอนนี้ก็คือมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนที่ถ้ำทั้งลูกจะหายไป
อ่า อ่า จะหายไปถูก
เออใช่แล้วก็ไปถามน้องเขานะว่า บันไดมีมา2 ปีแล้วนะพี่ก็แสดงว่าตอนที่พวกเราไปอ่ะ
อืม อ่า
ก็มี
มีบันไดแล้วเคเห็นบันไดปะ
แล้วก็
อ๋อเห็นเห็น
ไม่ตอนแรกที่ไปเห็นบันไดปะ เออไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ตอนไปไม่เห็นบันได
ตอนไปไม่เห็นก็ไม่เห็นเหมือนกันก็ลง
ที่เห็นจากสายตาวันนั้นคือแค่เห็นถ้ำแล้วเห็นทางเดินไปถ้ำแค่นั้นเองเป็นทางดินเรียบๆเลยที่เห็นแค่นั้น
เออ ก็เป็นอะไรที่แบบ
คือในกลุ่มอ่ะนี่คือคนที่มีเซนส์ผมเป็นคนไม่มีเซนส์
แต่ก็ได้ยิน
แต่ผมได้ยินเสียงกับเห็น
อ่า
แล้วที่ทุกวันนี้ที่มาที่ทุกวันนี้ยังเป็นปริศนากับชีวิตก็คือ
ถ้ำหายไปไหน
ถ้ำวันนั้นที่เห็นนั้น
มันยุบลง
เจตนาที่เห็นนั้นมันเป็นเพราะอะไรที่สงสัย
มันยุบลงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ำในปัจจุบันอ่ะมันลงต้องลงไปเยอะอีก
พี่เนน วันนั้นที่เห็นนะมันเป็นทางปอกเข้าถ้ำเลยมันเป็นถ้ำที่ติดหน้าผา
ใช่มันเป็นมันแต่มันสูงขึ้นมาของพี่ที่พี่เห็นอ่ะมัน
มันเป็นปอกทางข้ามให้พี่เนนนึกภาพว่าเราเดินไต่หน้าผามันต้องไต่ไปอ่ะมันเป็น feel นั้นมัน
อ่า อืมอืม อ่า
อืม
เป็นปอกเข้า
เออ
ทางเข้าถ้ำเล็กๆอืม
แต่พอปัจจุบันเนี้ยมันต้องลงไปมันต้องลงไปอย่างเงี้ยเป็นเหวลงไปอ่ะทุกคน
อ่าใช่
คือถ้ำครั้งแรกกับครั้งที่สองอยู่คนละที่กันใช่ไหม
ก็คือตั้งชื่อเรื่องว่าผีเปลี่ยนสถานที่อ่ะ
ใช่ อ่า
ขอตั้งชื่อเรื่องนี้แล้วก็
โอ้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีลมมาปะทะวันนั้นก็คือตกเหวตกหน้าผาไปแล้วก็คือไม่
อืม
อืม
รอดอ่ะไม่รอด
คือถ้ำในครั้งแรกที่เห็นนั้นถ้า
ใช่
อ่า
เดินไปมันจะเป็นเหวเลย
ใช่มันจะเป็นเหวเลย
ซึ่งความเป็นจริงไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อ่า
ไม่อยู่ตรงนั้นมันเป็น
แล้วความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องบันไดวันนั้นน่ะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ถามคนพื้นที่อ่ะเขาบอกว่ามันมีมานานแล้ว
เออซึ่งมันไม่มี
แต่ทำไมเราถึงไม่เห็น
เอ้ยมันเก่ามากแล้วนะบันได
อืม
ทำไมเราถึงไม่เห็น <laughs> เออ
เอ้ยบันไดนั้นดูเก่ามากถามน้องน้องบอกมีตั้งแต่เรามาแล้ว
นานแล้วนานแล้วมันนานแล้ว
อืม
ใช่โอเคเรื่องนี้ก็ฟังเพลินๆ
ฟังเพลินๆนะ
ฟังเพลินๆ <laughs> มีคนชี้พิกัดหรือเปล่า <laughs> ว่าเป็นถ้ำไหน เพราะว่าคนที่ดูเนี่ยตั้งแต่แรกน่าจะรู้เพราะว่านี่จะ
อืม
โอ้อยู่ในคลิปเก่าๆ
ไปกันเยอะวันนะ
ไปเยอะ
ใช่ไหม
อยู่ใน YouTube
ไปกันเยอะแต่เห็นกันแค่สองคนก็งงมาก
อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละโอเคเดี๋ยวถ้ามีเรื่องเด็ดๆอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าอีกนะคะเอาไว้ฟังก่อนนอนนิทานก่อนนอน
อืม
<laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรื่องอะไรวะเนี่ย